โหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่ตรงรังสิตนะคะ ทางเข้าเมืองเอก วันนี้จะมาแนะนำร้านถั่วแปบร้านที่โซดาชอบมากๆเลย นี่ร้านนี้จ้ะแม่เล็กขนมถั่วแปบแป้งสด ขอบอกว่าถั่วแปบร้านเนี้ยอร่อยมากๆ ตั้งแต่กินมาร้านนี้อร่อยที่สุด ร้านที่ว่าดังๆอ่ะสู้ไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ตอนนี้เขาทำหมดแล้วมีเหลือแค่นี้ดีนะที่ยังเหลือให้โซดา คือมันจะมีแบบว่าเป็นมะพร้าวกับถั่วเนาะถั่ว เดี๋ยวโซดาจะชิมให้ดูเลย นี่โซดาชอบแบบมะพร้าว เดี๋ยวเรามาชิม อันนี้แม่ค้านะเขาจะมีอยู่ขายอยู่ที่นี่ แล้วก็อีกที่นึงที่ไหนนะ
ที่แบงก์กรุงเทพตรงตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
แบงก์กรุงเทพตรงตลาดสี่มุมเมืองตรงนั้นแฟนเขาขายนี่มาดูกัน จะชิมให้ดูเลยว่ามันนุ่มอร่อยมากๆลองดูไว้เนี่ย นี่ ขนมไทยของเราเนี่ยเลิศมากโซดาชอบมากๆเลยอ่ะร้านเนี่ยคือแบบน้ำตาลเขาจะแบบเม็ดจะละเอียด แล้วก็จะมีงาด้วย มีงาเนาะมีงาแล้วมีถั่วปะคะ
ค่ะ
น้ำตาลนะคะ
ค่ะมีน้ำตาลกับงาคั่ว
อ๋องาคั่ว
งาบด
นี่ ลองมาดูกันงำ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  หอมมาก หอมมากๆแล้วก็นุ่มแล้วก็อร่อยมากๆอ่ะ สุดยอด ตั้งแต่กินมาร้านนี้อร่อยที่สุดเลยกินมาตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยเลยเนาะมาซื้อแบบตลอดเลยอ่ะจะโทรมา อร่อยมาก เลิศ อันนั้นจองหมดแล้วนะเดี๋ยวกินอีกชิ้นหนึ่ง ใครมีโอกาสผ่านมาอยากให้มาลองเลิศจริงๆอ่ะอร่อยมากๆนี่เหมือนเจ้าอื่นอ่ะ คือเขาหอมและนุ่มมาก ซื้อไปนั้นแบบ ครึ่งวันแล้วก็ยังนุ่มมากๆเลยอ่ะ ดูดิแบบตัดแบบเอาแค่เนี้ยตัดง่ายแบบหลุดเลยอ่ะเพราะมันนุ่มมากๆนี่เรียกเลย อร่อย นี่คำสุดท้ายแล้วไปแล้วนะจ๊ะ อร่อยเลิศกินคนเดียวตีกล่อง อย่าลืมนะจ๊ะใครผ่านมา เข้ามาทางเมืองเอกข้างหน้าเลย เข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลยร้านอยู่ทาง เขาเรียกอะไรซ้ายมือ โอเคเดี๋ยวจะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย